สวัสดีครับพี่น้อง มาพบมาพอกันอีกแล้วค่ะ ก็ช่องยอดรักคำผุนร่วมมิตรเมื่อนี้เล่นอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ครับอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ บรรยากาศพื้นที่กว้างขวางครับ ตอนนี้ที่พ่อเฮากำลังลงลังชุดอยู่ครับ ตอนนี้แล้วก็ไอ้พ่อพ่อเฮากำลังตั้งเวทีพื้นที่มื้อนี้เป็นไฮนาครับ พื้นที่มื้อนี้เป็นไฮนากว้างกว้างพี่น้องพุ่นนะห้องน้ำเป็นพันไร่พุ่นละยาวกว้างออกไปพูนพื้นที่เฮาเวทีเฮาก็ตั้งหลายๆเติบแล้วครับ ตอนนี้ บรรยากาศนะครับบรรยากาศหลังเวทีตอนนี้ก็ทุกคนก็ต่างมาเอาลังเอาหยังเขาล็อกเขาหยังแล้วมาแล้วครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เบิ่ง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 ถังน้ำเย็นนี่ครับ
ป๊าดเบิ่งถังน้ำเย็นอีพ่อ
มึงดูมึงดูมึงดูเป็นในนางถังน้ำพิเศษ
เอาคือเฮ็ดดี เอาคือเฮ็ดดีแท้
โอ้ยพอสักตัวเห็ดไหม
เอาแล้วคือเฮ็ดดีแท้
อืม
เอาเฮ็ดดีตัวละนี่
เออขอทานมาเด้อน้ำเย็นเด้อ
ถังน้ำกิน ถังน้ำกิน
ถังน้ำเย็นรถบัส
โอ้คัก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 สู้ๆนะครับคุณพ่อเดี๋ยวเราก็จะได้พักแล้ว ได้พักประมาณสามสี่วันแล้วก็จะสู้ต่อแล้วขอตัวจัดลั่งจักหน่อยครับพี่น้องลั่งลงแล้วอ่าครับพี่น้องต่อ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 จัดของเจ็ดยังแล้วมาแล้วพุ่นยอดอยู่พุ่นลอกยอดอยู่พุ่นนะโอ้ยห่อนหลายพี่น้องเอ้ยบรรยากาศมาห่อนกระดอกกระเดียแท้ร้อนมากร้อนมากวันนี้บรรยากาศทุ่งนานะครับคักอยู่มื้อนี้บรรยากาศเฮาเพิ่นล้อมสังกะสีไว้นะคะเด้อมื้อนี้โอ้ยพี่น้องมื้อนี้มีไลฟ์สดพร้อม วันนี้มีไลฟ์สดด้วยนะครับ
ครับครับแสดงงูจาก
มีไลฟ์สดพร้อมไหมพื้นที่กว้างขวางมากเลยครับวันนี้บรรยากาศหน้าเวทีเฮา <coughs> ทีมไลฟ์สดของอะไรอินดี้สมายเพิ่นมาไลฟ์สดให้พี่น้องได้ชมกันทั่วโลกนะครับเด้อโอ้ยพี่น้องมันนี่บรรยากาศมันคักอีหลีได้บ่นี่ตะเว็นก็กำลังสิตกดินแล้วลมวอยๆบ่ฮ้อนปานใด เบิ่งรถคอนวอยเฮาพี่น้อง จอดเทียบ จอดเทียบเอาของลงครับตอนนี้ เพิ่นกำลังสิขนอุปกรณ์ขนหยังลงแล้ว <coughs> โอ้ยแหมคอ สวัสดีคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องสุขุมทุกคนครับ ฝากติดตามพระเอกให้ผมด้วยนะครับเด้อ
<laughs> ฝาก เอฟ ซี พ่อติดตามช่องยอดน้ำเด้อยอดรัก
เหรอ ช่องยังอะไรช่องยัง
ยอดรักคำผุนร่วมมิตรครับพ่อ
อ่ายอดรักคำผุนเรามีเด้อพี่น้องฝากเข้าไปกดติดตามเด้ออ่าครับ ลูกชายคนนี้ว่าธรรมดาครับพี่น้องมีสองเสียงหมดได้เสียงผู้หญิงกับเสียงผู้ชาย
<laughs> โอ้ขอบคุณครับ
น่ารักที่สุดครับน่ารักที่สุดเสมอต้นเสมอปลายตอนนี้เป็นหัวหน้าแดนเซอร์ไปแล้วครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณแฟนครับกดติดตามด้วยกดติดตามตุ๊ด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 
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ตอนนี้เวทีเฮาก็กำลังได้หลายเติบแล้วเด้อครับพี่น้องตอนนี้ เพิ่นก็เร่งให้ทันเวลาสามทุ่มแต่ยังไงก็ทันครับ วันนี้ทันแน่นอน เบิ่งไอ้คนว่าเฮาก็เซาเมื่อยเพิ่นก็ยืนเซาเมื่อย เพราะว่าเฮาก็บ่รีบปานใดเพราะว่าตอนนี้มันก็งานเฮามันก็รุดหน้าไปหลายเติบแล้วครับ เมื่อกี้นี้อีพ่อทูนเลามาฝากแล้วเด้อพี่น้องเด้อจั่งใดก็จั่งใดก็ฝากซอย กดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อ
ถึงหน้าตา
ครับพี่น้อง เมื่อกี้นี้อีพ่อทูนเลามาเข้าในไลฟ์นำเพิ่นฝากช่องยอดรักคำผุนร่วมมิตรแล้วจั่งใดอีพ่ออีพ่อเลาฝากให้แล้วก็พี่น้องก็ซอยกดไลค์กดแชร์ซอยกดติดตามช่องยอดรักแหน่เด้อครับ เด้อโทรศัพท์ก็ร้อนครับพี่น้องคันร้อนแล้วก็ตัดก็เลยถ่ายได้บ่หลายแล้วก็ถ่ายไปหน่อยๆหนึ่งก็ตัดถิ้มซื่อๆก็เลยอั่นเที่ยวดับเที่ยวเปิดอยู่นี่ล่ะเพราะว่าโทรศัพท์เรามันร้อนดู๋จั่งใดคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าก็สิมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันบรรยากาศหน้าเวทีหลังเวทีครับจั่งใดฝากพี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ทีมงานคำผุนร่วมมิตรด้วยนะครับ เด้อส่วนนั่งเซาเมื่อยกัน สวัสดีครับ